แม่ฮะเป็นไรหรือเปล่า <coughs> เอเลนเหรอ เน่มิกาสะเร็วเข้ารีบยกขึ้นเร็ว
ได้ได้ได้
เอาละ แม่งเอ้ยหนักชิบหายเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเชี่ย ไททันโอ้ไม่มันมาทางนี้แล้ว
<laughs> ยิ้มโชว์ฟันเหลืองแม่งเลย
มิกาสะเร็วเข้าเอ้ย
รีบหนีไปพวกเด็กเหี้ยเดี๋ยวพวกมึงก็ตายหมดหรอก เข้าใจไหม
ไม่ผมไม่หนีผมต้องช่วยแม่ให้ได้ เฮ้ย เย้ยนะชิบหาย
คืนเป็นแบบนี้ต่อไปเราคงตายกันหมดแน่นอนปล่อยแม่ไปเถอะ ลูกต้องรอดโอเค
ไม่ผมไม่หนี
แต่พวกมึงต้องหนีไม่งั้นเราตายหมดแน่
ตามกูเอาเศร้าตามเลย โอ้ไม่มันมาทางนี้แล้ว
รีบหนีนี่ก็พวกเด็กเหี้ยเดี๋ยวมันก็เด็กพวกมึงหมดหรอกฮะ ฮานิส แต่พอเธอมึงรีบพาพวกเด็กเหี้ยนี่หนีไปเร็วๆ เดี๋ยวฉันจะสู้กับมันเองคอยดูแล้วกันฉันไม่ได้ปลดซะหน่อย มันเข้ามาเลยไททันเอ้ กูมาแล้ว มึงเสร็จกูแน่เฮ้ยมึงต้องตายในวันนี้ฮะ กูไม่กลัวมึงหรอก ฮะ
เอ๊ะมีอะไรไอ้หนุ่มหืม เชิญรอยยิ้มในตำนาน
เฮ้ยเฮียน่าโคตรน่ากลัวเลยเฮีย ไม่สู้แล้วเปลี่ยนแผนดีกว่าไปแล้วพวกเฮีย รีบหนีแล้วเฮีย ไป ขอบคุณไอ้สัตว์
แม่กูเหี้ยช่วยแม่กูก่อน
เอเลน มิกาสะลูกต้องรอด
เมื่อกี้เสียงใครร้องไห้มันจะดูตรงนี้นะ แล้ว
หยุดนะเว้ยเหี้ยเอ้ย
<laughs> โคตรน่าอร่อยเลยสัตว์ นี่ อืม อ่า
หัวไหนเพื่อน แม่กู
อืม